สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มของในเกม ROV กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปรับโปรโมชั่น ROV กันก่อน เติมคูปอง นี่ ได้แค่นี้ <laughs> เราก็ไปสุ่ม mystery box นะครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่ เข้ามาแล้ว เปิดฟรี อันนี้เปิดฟรีนะครับ เราเปิดเสี่ยงโชคฟรีไปก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน ได้ซุปเปอร์แมน โอ้โห อะไรเนี่ย ซ้ำ ผมมีเอฟเฟกต์วาร์ปอันนี้แล้ว เฮ้ย นี่แหละ เยี่ยม เอฟเฟกต์วาร์ปอันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เราจะเปิดหีบโกอันนี้ครับ ทีเดียวเลย 10 ครั้ง 10 ครั้ง เอาแล้วนะครับ หนึ่ง สอง เอ้ย อย่าเพิ่งเดียว กดออกหน้านี้กัน อุ้ย อุ้ย เนอะ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ขอให้ได้ ขอให้โดน โอ้ย อะไรวะเนี่ย ได้นาคอสเนี่ย โอ้โห ไม่อยากได้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้มาแล้ว ให้ทำไงล่ะ เซ็ง เซ็ง แต่ก่อนเคยอยากได้นาคอสอันนั้นอยู่นะ แต่ไม่อยากได้แล้วอะ อุ้ย ได้เอฟเฟกต์ก็ดีเหมือนกัน ปลอบใจ เอาครับ เอาครับ ขอให้ได้ โอ้โห อะไรเนี่ย อลิส ได้แค่เนี้ย คุ้มไหมเนี่ย ครับ แล้วก็อันนี้ จะได้อะไร ได้อะไร มินนะปะเนี่ย ซิป โอ้โห สวย ได้ซิปอยู่ แต่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ กิจกรรมเนี้ย เปิดอีก 3 ครั้งการันตี ฮีโร่หรือ ที่คุณยังไม่มี โอ้ เซ็งอะ ไม่ไรไม่ไร ใจเย็นไว้ แล้วเราจะได้อันไหนครับ เหมือนเอาตังค์ มาทำอย่างนี้ โอ้ ดูเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับ ก็แบบเฉยๆอะครับ เอาไงดี ว่าพอก่อนเลยครับ พอก่อน พอก่อน โอ้ นาคอสมาทำไมตอนนี้ สิบ เปิดเลยนะครับ โอ้ จบกันนาคอส ไม่น่าเลย อยากรอดเลย <laughs> ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ